สวัสดีครับผมหมอตี่นะครับนายแพทย์พิสุทธิ์ปิยกิรติกุลนะครับจาก Dr. Story วันนี้จะมีคำถามมาว่าถ้าเรามีอาการเสร็จแล้วหลั่งแล้วแล้วเรามีอาการเจ็บไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างของเราไม่ว่าจะเป็นตัวน้องชายก็ดีหัวหน่าวก็ดีหรือผิดปกติไหมสำหรับคลิปนี้นะครับมาฟังคำตอบกันอาการเจ็บขณะหลั่งหรือว่าหลังจากหลั่งแล้วเนี่ยครับเป็นไปได้นะครับและบางท่านเนี่ยก็จะพบว่ามันเป็นนิดๆหน่อยๆเป็นแค่บางครั้งไม่ได้เป็นทุกครั้งถ้ามีอาการเหล่านี้แล้วมันไม่ได้รบกวนปัญหาชีวิตมันเป็นแค่บางครั้งเป็นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยปกติไม่ได้ต้องทำอะไรนะครับแต่สำหรับบางรายที่อาการเนี่ยมันฟังดูแล้วมันเป็นหนักกว่านั้นเป็นบ่อยกว่านั้นเป็นมากกว่านั้นรบกวนการใช้ชีวิตรบกวนคุณภาพชีวิตของคุณอันนี้ผิดปกติทีนี้หากใครมีอาการที่มันเริ่มร้ายแรงและเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันหรือมันรบกวนชีวิตคู่ของคุณเนี่ย หมอก็จะทำการซักประวัตินะครับถ้ามาปรึกษาแพทย์และซักประวัติเนาะอาจจะมีการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าถ้าสมมติมันเป็นเหตุจากการติดเชื้ออันนี้รักษาง่ายนะครับเราแค่กินยาฆ่าเชื้อก็หายแต่ถ้าสมมติมันเกิดจากการอักเสบเรื้อรังอื่นๆเช่นข้างในเชิงกรานของคุณในต่อมลูกหมากของคุณหรือว่าในถุงน้ำอสุจิของคุณอย่างเงี้ยครับอันนี้อาจจะต้องเป็นการรักษาเพิ่มเติมเนาะรวมไปถึงบางท่านเนี่ยไม่ทราบสาเหตุอันนี้ก็อาจจะรักษายากขึ้นนิดนึงนะครับการรักษาอื่นๆที่อาจได้ประโยชน์เนาะถ้าเป็นคนไข้ที่มีภาวะต่อมลูกหมากอักเสบอย่างเงี้ยครับการ shock wave การปรับพฤติกรรมอย่างเงี้ยก็มีประโยชน์เนาะหากใครมีอาการเหล่านี้เรารู้สึกว่ามันรบกวนปัญหาชีวิตหมอแนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์นะครับก็หากใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม